อย่างน้อยก็เป็นกลางให้แหน่
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
บ่อยากมา
เอฟ ซี บอโจ เอฟ ซี ลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ
บ่อยากมาอีก
เอาสวัสดีทางช่องสอหนุ่มทะเบียน เจ โอ วัน Official นะครับ
เอกสารอิหยัง
วันพฤหัสนะครับ กับวันที่พฤหัสที่ เก้า นะครับ ที่เก้ามกราคมพุทธศักราชหกแปดนะครับเนาะเอามานี่นะครับกับบรรยากาศที่ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ
นี่นี่นี่
เที่ยงเที่ยงมาพบปะพี่น้อง เอฟ ซี พบปะพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะครับมื้อนี้ก็ ทาง วงสาวน้อยเฮาก็เป็นวันเดินทางวันพักแรมนะครับ ที่ลงจะลงไป on tour ที่กทมที่กรุงเทพนะครับ มื้อนี้ที่ ปทุมนะครับ ปทุมธานีคลองแปด ก็มี ทีมงานก็ไป ที่กองถ่ายภาพยนตร์คายอ้อซึ่งมื้อนี้นะครับอีหลาเฮา วันแรกนะครับมื้อแรกนะมื้อแรกแหกหมานที่อีหลา เข้ากองถ่ายนะครับ เข้าบทนะครับ เพราะว่าต้องรอจังหวะรอมื้อที่อีหลา มี วันว่าง ตรงกันกับทีมผู้กำกับนะครับ เมื่อเช้าก็เบิ่งคลิปทางเบิ่งไลฟ์สดของบอสนะครับ ช่องของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาแล้วก็ เบิ่งของช่องเสี่ยนนท์นะครับ เบิ่งคลิปนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวของพี่ทางช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะครับ บรรยากาศหลายๆช่องเพิ่นลงนะครับ แต่ก็ถ่ายได้บางส่วนนะครับ เพราะว่า กองสำหรับกองถ่ายก็ เพิ่นต้องสงวนสิทธิ์นะครับ ในพื้นที่ ของยูทูบเบอร์ที่จะถ่ายได้นะครับ ก็เลยมาบอกพี่น้องฟังว่า นะครับ มาคุยมาจากันนะครับ พี่น้อง ช่วงเที่ยงเที่ยงนะครับ ช่วงเที่ยง ก็เลยมาบอกกับ พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้ก็ แสดงที่ อำเภอภูสิงห์ศรีสะเกษครับ ณ ที่ว่าการ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ สังกะสี แตกอัญญะนะครับ สังกะสีหล่นสังกะสีนะครับ คนหลายครับเมื่อคืนน่าจะเลื่อนหมื่น คือบรรยากาศนะครับ มาเว้าจากับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าในส่วน คายอ้อนะครับ ถือว่า เป็นภาพยนตร์ที่ทุกคน รอคอยนะครับ หมอลำสร้างหนังครับ ครั้งแรกคณะแรกนะครับหมอลำสร้างหนัง นะครับก็รอลุ้น นะครับสนับสนุนให้กำลังใจกัน ส่วน ทาง อาการของคุณย่าสุภาพนะครับ นี่นี่กะ ผมได้ไปเบิ่งไลฟ์สดนะครับช่วง ชั่วโมงหนึ่งที่แล้วนี่ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเบิ่งไลฟ์สดของ ช่องปามนาดนะครับ ก็คุณย่าก็อาการดีขึ้นนะครับ เพิ่นก็นั่งเว้าจ้อยๆอยู่นะครับ มี <coughs> ญาติญาติมี เอฟ ซี เข้าไปเยี่ยมเพิ่นอยู่ตลอดนะครับเพิ่นก็เมื่อเช้านี่ก็ กินข้าวได้เยอะนะครับ มันก็เว้าแล้วก็ ใน ช่วงหนึ่งนะในคลิปตอนเช้าเพิ่นก็ถามข่าวอีหล่านะครับถามข่าวหลานสาวเนาะ อุ๋งอิ๋ง ร้องเพลงได้ละบ่ว่าซั่นเพราะว่าช่วงหนึ่งที่อีหล่า สองสาม มื้อนะครับสองมื้อที่อีหล่า พักเสียงนะครับ แสดงว่าคุณยายก็ตามข่าวหลานสาวเพิ่นถามข่าวหลานสาวนะครับ ผ่านในคลิป ที่ถ่ายช่วงเช้าๆนะครับ ก็เลย คลิปนี้นะครับกามาว่ามาจะ ถามทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ในใน ช่วงเที่ยงนะครับ ก็ ถือว่ามาบอกมาจากันนะครับพี่น้องครับ พอได้หายคิดถึงครับผมก็สิไปเฮ็ดคลิปทักทายพี่น้อง เอฟ ซี มื้อละ สองสาม คลิปนะครับ สร้างได้มีโอกาสนะครับไป ถ้าทางวงหรือทางอีหลามาทำการแสดงนะครับหรือมีจังหวะที่ตรงกับวันหยุดวันว่างนะครับก็จะได้ เข้าไปเก็บบรรยากาศพี่น้องเบิ่งในคลิปนี้ก็ มาทักทายพูดคุยกันนะครับ วันที่เก้าสำหรับมื้อนี้ คมชัดลึกนะครับคมชัดลึก ในการโหวต มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วครับวันที่เก้าจังได๋กับพี่น้องเฮาไปให้กำลังใจอีหลาเนี่ยนะครับเด้อนะครับ คมชัดลึก เค เอ สาม นะครับ เค เอ สาม นะครับไปให้กำลังใจอีหลาน้อยเฮา นำเนี่ยนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เฮาก็ เข้าไปสนับสนุนเข้าไปโหวตเข้าไปเชียร์ ดันๆซอยกันให้อีหลาได้ นะครับรางวัลอีก ปีหนึ่งนะครับเนาะ <coughs> ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่กับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ สนับสนุนนะครับคือเก่านะครับ ก็ อีหลาตอนนี้ก็ขึ้นมานะครับก็ ผลโหวตนะครับที่เบียดเบียดกันก็กับทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับน้องยูรินะครับในกับพ่อพ่อแม่เฮากัน
ถือก็เหนือว่า
สนับสนุนซอยอีหลานะครับคือเก้านะครับให้กำลังใจกันเนาะครับเนาะ นะครับโหวตเข้าไปทางที่คมชัดลึกนะครับ
ดาวตัวแสน
ใน หมวด เจ เอ สาม นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ นี่ก็
งัวออกลูกปีละโต
ฝาก พี่น้อง
สองโตอันนี้นกออกลูกปีละหาสี่สิบถึงห้าสิบโต
นะครับ เข้าไปโหวตกันเยอะๆนะครับ เอา ช่วงนี้ก็ มื้อนี้เป็นมื้อ
แล้วนกอ่ะ ปีหนึ่งเข้าปีที่สองอ่ะ
มื้อพัก
เราได้ขายถ้าเราขายเนื้อตัวละร้อยแปดสิบตัวหนึ่งมันได้เกือบร้อยห้าสิบโลนะขาว
พักแรมเป็นวันเดินทางนะครับของ ทีมงานสาวน้อยเฮา เอาคลิปนี้
ฮะ ส่งไงเขาก็จะมีโรงงานรองรับอยู่แล้ว
พอดี เสียงอาจจะบ่ดังปานใดนะครับเด้อ
ดีแล้วเนาะ
ก็จะมีหมองรองรับเขาอยู่แล้วแล้วส่งแล้วจะส่ง
นั่ง คุยอยู่ที่ทำงานช่วงพักเที่ยงครับพักเที่ยงเดี๋ยวผมก็สิได้ลงไป
เขาภัตตาคารอยู่แล้ว
กินข้าวเที่ยงแล้วนะครับก็เลย
ฟาร์มใหญ่มันกับฟาร์มของพ่อใหญ่น่ะเด้ที่เศรษฐกิจฟาร์มเด้ที่เขาเฮ็ด
มาทักทายพี่น้องเอฟ ซี กันนะครับในคลิปนี้ นะครับ
ของไทยนั่นน่ะเด้
สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่กทมนะครับเดี๋ยว
ไม่ถึงว่าแถวบ้านเฮาแหม
ไปให้กำลังใจกับทีมงานสาวน้อย
แถวบ้านเขาเยอะกาฬสินธุ์ก็มี
ที่จะลงไป on tour นะครับ
อุดรก็มีใหญ่ๆอุดรขอนแก่นนี่อ้อมเขานี่มีมาทุกหม่อง
ในรอบนี้ นะผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปให้กำลังใจกันนะครับไปให้กำลังใจกัน
ไม่ได้ไปดูแต่ว่าเป็นคู่ค้ากันนะ
ช่วง on tour รอบนี้นะครับ เอา
เป็นคู่ค้ากันเขาเขาเขาแบบกลุ่มกลุ่มเขาไง
จังไดก็ พี่น้องก็ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับแต่มื้อนี้นะครับสำหรับมื้อนี้
ก็เลี้ยงแล้วบ่
วันที่เก้า
เราเรือแบบโคราชโทรมากกับมาเอา
นะครับวันที่เก้าของ การโหวตของคมชัดลึกนะครับ
มาเอาหนูเลยจัดส่งของเขาหมดเลยหนูจะเอารถลงไปเอาเขาเลยว่าขายไม่สิบไร่อะขอเก็บไว้ก่อน
มื้อนี้แล้ว นะครับ ไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับโหวตเชียร์อีหลาน้อยเฮา
เพราะว่าเดี๋ยวให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เจ้าของ หนองมีคู่เดียว
อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงนะครับ อ่า เค เอ สาม
มีจองอยู่คู่เดียว
นะครับ
ขายโอนเงินตอนแรกเขาสิเขาอยากจะส่งเชียงใหม่บ่ส่งมันบ่คุ้มค่าส่ง
เอา เมื่อวานกะ ผมก็สิได้ตามเบิ่งคลิป
ไป
บรรยากาศหลายๆช่องนะครับมาเว้าจาเว้าข่าวทักทายพี่น้อง เอฟ ซี กัน
ไม่ได้นัดกัน
เมื่อวานก็เห็นคลิปของสาวกสินนะครับสาวกสินเพิ่นไป
ผู้ใดสิไปตั้งที่อยู่ผู้เดียวนะคะ
ทาง
แต่ไม่พี่สองคนอยู่สองคนนะ
พระเอกชุดดำนะครับทางบ้านศิลปินผู้ไทยเพิ่นเพิ่นก็ได้
สองคนผู้เฒ่าก็ยังไป
สัมภาษณ์เปิดใจของสองพระเอกนะครับหลายๆคนหลายๆท่านก็ได้เบิ่งคลิปอยู่
จ้างจ้างผู้ไปเอาซอย แต่ว่ามันสิคุ้มบ่
ก่อนที่อุ๋งอิ๋งจะมาอยู่สาวน้อยนะครับ
เขาซื้อนี่คู่หมื่นหา จะไปส่งจะไปเชียงใหม่เดี๋ยวมันได้จักหมื่นไปหาหมื่น
ไปติดตามเบิ่งช่องช่องคลิปของสาวกาฬสินธุ์นำเลยครับนะ นะครับพี่น้องเฮาก็
ให้คนละครึ่งทางไงเขาว่า
เข้าไปเบิ่งนะครับบ่แม่นเพิ่นสิเฮ็ด อี พี สาม อี พี สี่แล้วบ่นะครับ
ไม่คุ้มมันไม่คุ้มเราไงนอกจากเขาจะเหมาเป็นเหมาเป็นคอกไป
เอาให้กำลังใจกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็
ถ้าคอกสองคอกสามเขาจะเหมาออก
มาเว้าจาถาม ข่าวส่งข่าวส่งข่าวกับพี่น้อง เอฟ ซี กันในคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่องสอหนุ่มทะเบียน
ไปลองถามแม่ก็ไม่โอนเงินมาอยู่
เจ โอ วัน Official นะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนนะครับสวัสดีครับ
มันกัน เขาจะอยากเลี้ยงใหม่ไหมเขาจะเลยบอกว่าเหมือนกับว่า ซื้อเราแล้ว